ตอนนี้วิ่งคึกมากเลยเด้นี่เอาคึกแต่ว่าที่นี่เอา เอ้ยเอาลำแล้วจะซ้อนล้มนั่นน่ะนะโอ้ย รัดห่างมาแล้ววิ่ง โอ้ยเนาะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องเปาตามติดชีวิตช้างค่ะ
เนี่ย มากินผลไม้กันแล้วนะพี่ มาพี่มาพี่
อันนี้รอมันกัน
เออหนูเรียกไปนะพี่หนู
มิ่งจะวิ่งกลับบ้านแล้วเมื่อกี้มิ่ง
เอาไหมวิ่งกินด้วยเลย มันเกี่ยว เอาแย่งกูเนี่ยกินแล้ว เฮ้ย
ให้ผมกินน้ำแน่แม่แม่ผมกินน้ำแน่
เฮ้ย
โอ้แตกของพัน แตกอีหลี
ว้าย บ่ให้หลาย
เหยียบแตกโอ้ยเอาอีหยังล่ะ
เฮ้ยยังล่ะ เฮ้ย ยังวัว โอ้ย เสียงดังไม่ได้เลย
อะไรพี่บุญคองไปใช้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 ลูกโอ้ได้ปักแตงว่ะมิ่งแลนเลยได้แตงแลนเลยติมิ่งโอ้
มี
ระวังด้านน้องดีม
ระวังบุญข้องเนี่ยด้านหลัง
ฟาดก้อนนั่นเห็นบอลอัน
ตั้งท่าล่ะเอาสิไปโรงเรียนติมิ่ง
มาพี่
มิ่งสิ
มา
วิ่ง สิหนีกลับบ้านแล้วนิ่งนี่
หนีเรียนหนีเรียน
<laughs> วิ่งหนีกลับบ้านแล้วโอ้ยขอกินอย่างเดียวเลยเห็นผู้ใดก็ขอกินอย่างเดียวเลยมิ่งนี่
เอา
เอาไปแล้วไปแล้ว
เอา
<laughs>
มาพี่พี่
กลับบ้านเรานี่กลับบ้าน
แม่อยู่นี่ล่ะสิกลับบ้านยังไงลูกดูดูดู
นั่นพามาอีกแล้วเด้อเตรียมโต๊ะแล้วนั่นเล่งแล้วนั่นน่ะ หยุด เห็นบ่น่ะมันฝาด น้ำหยา
ถอยถอยถอย
อย่าหนีโรงเรียนเด้อมิ่งเด้ออย่าหนีโรงเรียนเด้อ
นักเรียนจะโดดเรียนอีกแล้วครับ ปล่อยเลย
เพิ่น
ตั้งดังใส่อยู่
นักเรียนจะโดดเรียนครับ ว่า
มาแล้ว
โอ้ยมาอีกแล้ว
<laughs> พี่เป็นของนะพี่เป็นของ
ที่บุญฟ้องเป็นมวยสุ่ม
ไม่ซุ่มโอ้ย
มวยสุ่มเนาะ
เอา
มาอีกแล้วตุ๊ด
<laughs>
นี่หนูไป เรียกไปเอาอ้อยให้มิ่งไปสนุกกัน
เอา นี่ยังอ้อยบ่นี่ยังนี่อ้อยอะไรบ่ มึงว่าไปใส่เลย เลย
มีเป็นห้องเลย
เอา มา อีกไหม
อะไรจะไปใส่มิง
หาหลีใช่ก่อน
หึมาเล่นไส้บ่อะไรจะมาเล่นไส้บ่
เนี่ย
ไปบอกคุณแม่ก่อนเด้อไป
ไปอีกรอบไปอีกรอบ ไปอีกรอบไป
บอกคุณแม่ก่อนว่าผมขออนุญาตกลับบ้านก่อนจะเข้าผมสิไปเล่นไส้ครับมาจังสิแม่
ขออนุญาตคุณแม่ก่อน
ครับผมคุณแม่ครับ
เฮ้ย เว้ยมาพี่พี่
ถึงบ้านแล้วเหรอครับ
มาพี่มาพี่
อ๋อได้ครับผมโทรได้อยู่ผมดีอยู่ คุณแม่ถึงบ้านยัง
เฮ้ยเฮ้ย เอา
ครับ
เอา
อ๋อ ครับผมพอดีว่าเอาโทรศัพท์ไว้ในรถครับ เพิ่งเข้าไปเอากินเลยครับ
มา
ครับผม
เอา มา
ถ้าทำอยู่จะโทรเข้าไปได้ผมว่าผมปิดโหมดเครื่องบินครับ
เอา
มันจะได้
ดูพี่รุนคองอะ
อ๋อไม่คุยได้ครับไม่เป็นไรครับ อันนี้เปาก็ถ่ายอยู่
โอ้นักเลงมาก อุ้ยอันตรายมากครับนักเลงครับเอาแล้วตั้งหลักแล้วตั้งหลักแล้ว
เออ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 หากัน
เออถอยเอาถอยถอยถอย
หากัน
ถอยถอยเอา
เออเอา
อยู่ใต้ซุ่มเฮียนเอา
เอา
เอา หนึ่งสอง สาม
<laughs> เด็กชายมิ่งเด็กชายมิ่ง
ฮึบ
เด็กชายมิ่งดูพี่บุญคอง
ฮึบ ฮึบ ฮึบเออ
เออ
อยู่แต่ดินครับรอบนี้เฮ้ยสร้างความรู้สึก
ไงงองเลยอ่ะ เอาสั่งหน่อยไปยืดใส่ละ เด็กชายมิ่ง <laughs> โอ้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  เออเอาเอาเอา
ชอบครับชอบ
เนี่ยไปนะนั่นนะ
อืม
เฮ้ย
มุดไปได้ได้นั่นน่ะ
ไปตามผู้อ้วนไปเลย ไปแล้วตามผู้อ้วนไปแล้วเอา
ผมขอมาเล่นไส้ก่อนครับแม่
เอา เดี๋ยวพอมาไปเอา
เออ เอา ทาแลนนะ พูดน่ะเอาอีหยังอ่อนโอ้ย
ถ้ามีครับถ้ามี
ไก่ก็หลายแต่ว่าไก่แหมป้าดไก่แหม คึกแล้วคึกแล้วรถมอเตอร์ไซค์ล้มมอเตอร์ไซค์ล้ม <laughs> ตอนนี้วิ่งคึกมากเลยเดี๋ยวนี่เอาคึกแต่ว่าที่นี่เอา <laughs> เอ้ยเอาล้มแล้ว <laughs> คึกเอาฟังอีกแล้วเอา
เฮ้ย เดี๋ยวเราไปเก็บ
ผมสิคืนผมสิคืน
เอาเลยไปเก็บของเงินกัน
เอา อย่าซ้อนกล้อมนั่นน่ะนะโอ้ย รถห่างมาแล้ววิ่ง โอ้ยนะ อุ้ย พูดน่ะเอา คุ โอ้ยคึกกันนี่คึกมากเลยเอา
หลบเด้อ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 
คึกเอาระวังดิระวัง
ดีมดีมดีม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดีมเลยดี
เฮ้ยเอาเว้ย
ดีมเลยดีม
ตอนนี้สร้างไม่คึกมากไปทางไหนล่ะวันนี้
ช้างน้อยคลั่งมาก
ข้างมาก
ไป
โอ้ยนะ เอา หิวนมเม็ดจนว่าอันนี่เลยบ่มิ่ง
ไปพี่ไปพี่ นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาอย่าง
ไปพี่พี่
ถอย หยุด แม่เอิ้นแล้ว
เออ เออ
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ย มิ่งนะ
โอ้ โอ้คิดเด้งมา เอา ร่มมิด ร่มแดงบ่เฮ้ย
พูดน่ะพูดน่ะ
นมเม็ดเป็นเหตุสังเกตได้ โอ้ยมิ่งเอ้ยมิ่ง คือลูกคึกคึกแท้ลูกบุนี่คึกคักคึกคักชอช้างคึกคักเด้นี่ พอเป็นชอช้างวิ่งหนีเด้นี่ชอช้างคึกคัก
คือมา มาพี่
โอ้
เออ
เพื่อนน่ะหางฉี่แล้ว ว้า
โอ้โอ้ยแหงละ โอ้ยแหง โอ้เหรียญนี้ไรเมื่อกี้ รู้จักหน้าไม่มีกินนะ เอออู้อู้ อู้
คึกมาก ใส่หยังพิงอะไรใส่มะ
เครียดให้ผู้ใดผู้
อะไรใส่หยัง หื
เครียดอะไรผู้ใดบ่เมื่อกี้
เห็นมอไซค์ก็สิตามมอไซค์เลยบัดนี้เอา เอ้ย
เอาแล้วเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เสียงความ เอาสิไปใส่เอาหวี
เป้าน่ะไม่มิ่งนะ
ถือมานี่ตั้งนี้เลย
ระวังวิ่งคือใจได้ดังเดียม
นี่
อ่ะกินน้ำลูกกินน้ำกินน้ำกัน
น้ำกัน โอ้โห ท่าประจำ กินปึ๊บทอแตกปั๊บ
ความสุขผมครับความสุขผมกินแล้วก็เยี่ยวครับ กินแล้วนอน กินแล้วก็เยี่ยว
ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่
คือไหลอยู่นะครับ คือแห้งคุณอียังสิออกอยู่บัดนี้
เออเอาเอาโอ้ยอาบน้ำไปมิ่ง
มีการเดาะอีก
<laughs> พี่ดิม มิ่งหนาว
ไปเลย เอา
อาบอีกบ่
เอ้ยย่านเห็นกันเรียนเลยว่ะ
โอ้ ยเฮ้ย
เฮ้ยคือแม่บัดนี้
โอ้ยไปเยะไปเยะอ้วนไปเยะอ้วนออกนะไปเยะอ้วนเจ้า
เฮ้ยระวังเจ้าระวัง
ไอ้บ่มิ่งน้ำ
มันก็ได้ครับแต่ว่า
มาพี่คุณเอาชายาไปกัดอีกเหรอ
กินน้ำ
กำลังไอ้ขั้นเขียว
เว้นศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับบางทีว่าคนอื่น
เดี๋ยวจะให้น้องกินน้ำก่อน
โอ้ยพี่ดิมพี่ดิมเล่นสงกรานต์มิ่งบ่ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เล่นสงกรานต์ให้มิ่งติ
มากินน้ำก่อน
เอาไปแล้วพ่ออ้วนไปใส่วะโอ้พ่ออ้วนไปใส่ไปหาพ่ออ้วนนะ
ไปอีกแล้ว
โอ้ยพ่ออ้วนไปยืนอย่างอยู่หัน
ก็ได้ครับแต่ว่าผมถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่
ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับลากันแล้วสวัสดีเฮ้ย